แห่อาลัยทั้งวงการตลกดังอีกคนได้จากไปแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่สร้างความเสียใจให้กับแฟนๆคนบันเทิงกันไม่ใช่น้อยๆ ที่ล่าสุดไม่นานมานี้ทางด้านของตลกชื่อดังได้จากไปแล้ว ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เก่งมากๆ มีความสามารถสำหรับเขาคนนี้ วันที่ สาม พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ เฟซบุ๊ก แฟนเพจสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย โพสต์แจ้งข่าวว่าศรีบานซุปเปอร์โจ๊กได้จากไปแล้ว ภายหลังเข้ารับการรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลสามพราน หลังวัดไร่ขิง เมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีการขอเชิญร่วมรดน้ำศพ ณ วัดไผ่ล้อม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เวลา สิบหกนาฬิกา ต่อมาเอเชิญยิ้มโพสต์ระบุว่าดาวตลกลาลับไปอีกหนึ่งดวง ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวน้าศรีบานซุปเปอร์โจ๊กด้วยครับ ลาก่อนครับน้าบาน ความน่ารักและฝีไม้ลายมือการแสดงตลกของน้าบาน จะยังคงตราตรึงในความทรงจำของแฟนตลกไทยไปอีกนานแสนนาน แฮชแท็ก อาร์ ไอ พี ศรีบานซุปเปอร์โจ๊ก นอกจากนี้เพจนคร สี่สิบห้า อัญวุฒิโพอำไพโพสต์ข้อความว่า อาร์ ไอ พี ตลก ศรีบาน ซุปเปอร์โจ๊ก พี่เคยสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้คนไทย หลับพักผ่อนให้สบายนะครับ พวกเราขอแสดงความเสียใจ ยังไงนะคะ ทางแอดมินแล้วก็ทีมงาน ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียตลกที่มีความสามารถอีกคนหนึ่งในวงการไทยไปด้วยค่ะ